ถ่ายลงได้หลายคลิปแล้วเนี่ยสวนเนี่ย เพราะมันไม่ได้ไกลมากมันก็อยู่ใกล้ๆ ขับรถไม่ถึง20 นาที
อยู่ตรงไหนตรง
สวนเสือก็อยู่สวนเสือ่
อยู ตรงแถวเจปาร์คนะครับไม่ใช่เจปาร์ค
เจปาร์ค
ห้างญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
ฝั่ง
ไปเส้น
ไอเส้น หนองค้อศรีราชานะครับ
อ๋อไปเส้นหนองชาถิ่นมอเตอร์เวย์ไปทางหลังนี้ได้ปะ
ครับ
อ๋ออ๋ออยู่เขตหลังศรีชา
น้องค้อ
ครับไอเส้นอัสสัมชัญไอ
อ๋อเส้นอัสสัมชัญ
ใช่ ที่ว่ามาจากศรีราชาก็ มาถึงนี้ก็ข้ามสะพานไปก็สวนเสือนะ
ครับอันนี้ข้ามยังครับ
อ๋ออืมอืม
ยังไม่ข้าม
อ๋อยังไม่ข้ามอยู่ก่อนข้าม
อ๋อยังไม่ข้ามสะพาน
ครับ
โอ้ยอยู่ตรงนี้เองอยู่แป๊บเดียว
ก็ ตอนนั้นก็วิ่งมาสวนพิทิพย์ก็สองรอบอยู่ข้างใน
อืม
ใกล้วัดอัมพวัน
อืมอืม
ตรงซ้ายมือปะ
ใช่
เขาปลูกมาเยอะไหม
ที่เขาอยู่ริมห้วยไหม
เขาปลูกมาเยอะไหม
ใช่อยู่ริมเขาปลูกประมาณ2 งานครับ
เหมือนในทุ่งนาปะ
อ๋อ
ไม่ใช่ในทุ่งนา
นังนาบนไร่เขาไง
มันไอ้ที่ไปดูคลิปที่ว่าไปวันนั้นอะช่วงมะยมชิดกำลังสุกเลยนะ
บ้าน ป้าดา น้องสาวป้าดาเขา
อ๋อ
มาเที่ยวสวนแกแกเก็บมะยมแต่ไอ้มะยมชิดอะไรให้กินในช่วงนั้น
น้องสาวป้าดาเขา
อืม
ที่ว่าแกเก็บเอาไปขายอยู่หน้าวัดอัมพวันนะครับ
เขาจะขายช่วงเสาร์อาทิตย์
ครับ เขาจะขายวันหยุดเอาไปเก็บ ขายหน้าวัดอัมพวัน ถ่ายไปดูยอดไว้นะครับ
อืม
ช่วงสถานการณ์โควิดนี้ก็เที่ยว แหล่งท่องเที่ยวก็ไม่ได้ก็มาเที่ยวสวนเที่ยวป่าเหมือนผมนี่นะครับ
ไม่ได้ ไปไม่ได้
<laughs>
เที่ยวสวนเที่ยวป่า
อันนี้ที่จริงผมว่าจะทำเป็นแนวท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะเนี่ย ไปไปมาผมก็ถ่ายแบบนี้ไปเลย <laughs> แบบเที่ยว แบบ พอถ่ายปุ๊บเขาก็ชอบถามว่า ระบบน้ำทำยังไงอะไรก็เลย
อืม
มาปุ๊บก็ต้องให้เจ้าของสวนเล่าเป็นคลิปแรกว่าทำยังไงอะไรยังไง
วางสปริงเกอร์ไว้ทีเดียวจบ
ครับ
โอ้ยก่อนก่อนลากสายรถ
อืม
ตอนปลูกใหม่ๆรดน้ำวันหนึ่งยังไม่อยากเสร็จ
อ๋อเมื่อก่อนลักสายรถ
หาดสายยะ
นี่นะครับอันที่จริงผมก็อยากจะทำเป็นแนวท่องเที่ยวการทำเกษตรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เท่าที่เรียน FC ไปหลายๆคลิปว่าผมก็ไม่ใช่ว่าจะมาถ่ายแต่ผักกูด มันอยู่ที่โอกาสจะเจออะไร <laughs> แค่นั้นเลยครับ
เจออะไรเราก็
ครับ
ไป
มันอยู่ที่โอกาสจะเจอแบบไหนได้ถ่ายแต่มาอยู่ชลบุรีนี่ผักกูดเยอะนะครับผมก็เลย
ก่อนๆไม่ค่อยมีนะเนี่ย
ครับ
น้อยแปลง ไม่ค่อยมีทีนี้พอมานั่นเขาแบบมันเป็นปอดมันเป็นผักสารพิษมันปลอดสารพิษ
มันผมว่าทุกวันนี้โซเชียลมันมาแรงแล้วก็โพสต์แล้วก็
ใครๆเขาเลยปลูกกันใหญ่เลยทีนี้
ครับแล้วมันส่งพันธุ์อะไร
ง่าย
ออนไลน์อะไรได้เคอรี่ส่งเคอลงเคอรี่อยู่ชลบุรีนู่นส่งไปถึงภาคใต้ส่งไปถึง ภาคเหนือก็มี
โอ้ไปไกลจัง
ก็
ไปไกลเนาะ
ที่ ครับ
แถวพนัสนะมีอยู่เจ้านะที่เขามาคุยให้ฟังอะเขาบอกเขาปลูกไว้50 ไร่ยังไม่รู้ว่ามันสำเร็จไปถึงไหน
50 ไร่อยู่ตรงไหน
50 ไร่จะเก็บไหวเหรอ
แถวพนัส
ก็บานหมดแล้ว
เขาบอกเขามีคนงาน
อ๋อ
มีคนงาน
หยุด
มันก็ปลูกเยอะได้แต่ถ้าที่ส่งเรามีอ่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีที่ส่งมันก็ไม่รู้จะไปไหน
ครับ
ปลูกเยอะไม่มีที่ส่ง
บอกเขาปลูกไว้50 ไร่
เออแต่ไม่รู้เขาปลูกจริงไม่จริงก็ไม่รู้
แล้วไม่รู้ประสบความสำเร็จไปถึงไหน เราก็ปลูกอยู่แต่เราไม่พูดเราไม่ถามไม่คุยให้เขาฟัง
บอก บอกว่าถ้า50 ไร่ถ้า50 ไร่จริงๆเดี๋ยวผมจะตามไป <laughs> บอกอย่างนี้
ตามไปดูหน่อย
บอกเขาปลูกไว้50 ไร่
แต่
ผมจะได้ดูบ้าง
เนาะ
อืม
อยากจะดูหลายหลายสวนว่าเขาทำยังไงเนาะเหมือนกันไหมอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
บางคนเขาก็ มันก็แล้วแต่บางคนก็ไม่เหมือนกันปลูกไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนก็ทำร่องบางคนก็กางสแลม
50 ไร่นี่ ต้องใช้น้ำบ่อใหญ่มากเลย
ต้องใช้น้ำเยอะ
อุ๊ยแต่ผมดูไปแล้วสแลนมันเหมือนสแลนมันก็ต้นไม่ค่อยสวยเหมือนเท่ากับอยู่ในร่มไม้
เป็นแนวแบบ ริมเขื่อน
แรงเพราะมันแดดมันน้อยมันได้แดด
ธรรมชาติ
ต้องมีแสงมั่งแล้วก็อยู่ในร่มมั่งนะ
น้อย
มัน แต่มันอยู่ในร่มธรรมชาติเหมือนมันเย็นด้วยนะครับ
ใช่ครับมันเย็นจากต้นไม้นะ
ครับ
ไม้จะเย็นกว่า
ร่มมากไปมันก็ไม่ชอบ
ไม้จะเย็น
ร้อนมากไปก็ไม่ดี
เนี่ยขนาดลมแรงดูพื้นน่ะยังแฉะเลยเนี่ย
เสีย
ปล่อยทุกวันอ่ะปล่อยน้ำทุกวัน
ปลูกเป็นโรคเป็นผักที่ขาดน้ำไม่ได้
แต่น้ำยิ่งฉ่ำยิ่งดีใหญ่ชอบ
อุ๊ยอุ๊ยตกใจใบผักกูด <laughs> เห็นใบผักกูดคิดว่าหนอน นี่ยิ่งเก็บยิ่งเพลินนะครับเก็บไปเก็บมาเพลินแบตหมดไม่รู้เลยเนี่ย
แต่หมดชาร์จไหม
มัน ไม่มันชาร์จนานครับ
เออเป็นวันมั้ง
แบบแต่ไม่ถึงวันหรอกแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์อะชาร์จเร็วอยู่ก็ ไม่เป็นไรครับถ่ายแค่แบตหมดในวันหลังมาแก้ตัวใหม่ วันหลังต้องเอา power
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวก็ไอ้นี่ใหม่นะ
วันหลังต้องเอา power bank ซ่อนแล้ว
บอกของผมนะไอ้เอาของผมไปนะ ผมจะไปถ่ายอยู่
<laughs> น้องน้องสาวเพิ่งมาอยู่ด้วยเขาชอบออกไปถ่ายอะไรลงเพจของเขานี่แหละ
อ๋อ
อ๋อทำเพจเหมือนกัน
เขาพวกเขามันเป็นแนวช่างภาพ พวก เขาจะถ่ายโปรโมทแบบไอ้ พวกช่างภาพอะไรเขาไหม
มันทำยากไหมพี่เออ ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ไม่ยากหรอกมันยากอยู่ที่ว่าเราทำยังไงจะให้เขามาดูเรานี่แหละ
อ๋อถ้ามีคนดูเยอะๆก็
ครับดู
หัก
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 ถ้ามีคนดูเยอะเนี่ยโหเงินก็พอได้อยู่
ผมเก็ บดึงมากับพีเผลอป๊อกหักป๊อกหัก
เขา ให้ยังไงพี่
โฆษณาเห็นไหมโฆษณาที่อยู่เนี่ย
อ๋อเราได้จากโฆษณา
ใช่เปอร์เซ็นต์จากโฆษณาแต่ ของผมเนี่ยมันคนมันดูน้อยอยู่ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเยอะนานๆจะได้ครั้งหนึ่ง
เขามีเรทขั้นต่ำไหมว่า พันคนหมื่นคน
เขากฎของเขาก็คือ จะผ่านสร้างรายได้ได้ก็คือต้องมีคนติดตาม 1,000 คน แล้วก็ คลิปของเราทุกคลิปรวมมีคนดู 4,000 ชั่วโมง
อืม
แล้วเขาก็จะ ไอ อนุมัติการเปิดสร้างรายได้ให้เรา
แต่เราไม่ต้องจ่ายอะไรให้เขาใช่ไหม
ไม่ ปีนี้ทั้งปีที่เดินถ่ายเล่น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 ไปที่ปีนี้ทั้งปีได้10,000
เหมือน
<laughs>
ก็ยังดีอ่ะเนาะยอมได้
แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ว่าเขาทำแนวคนดูเยอะๆคนดูแบบวิว
<laughs> น่าจะได้หลายบาทนะ
2-3 แสนอย่างเงี้ย
โอ้
เป็นหมื่นอย่างเงี้ยเขาก็ได้
ได้เยอะมาก
เยอะอยู่ แต่แล้วแต่ความถนัดอันนี้เรามาทางนี้แล้วเราก็ไปทางนี้
ใช่ จะเปลี่ยนก็ยังไงอยู่
<laughs> ใช่
เปลี่ยนก็ต้องไปเริ่มใหม่
เปลี่ยนโหลดอย่างอื่นเข้าคนก็ไม่ค่อยอยากดูอีกนะ
ใช่ครับ
อยากคนที่เขามาติดตามเราเขา
ต้องหาอะไรใหม่ๆ
อยากดูผักกูดโอ้แบตเหลืออยู่ 5% อุ้ยอุ้ยตกหลุมเกือบเหยียบแมว
โอ้โอ้โอ้ตกหลุม หลุมมะนาวไหม มีหลุมอยู่ แมวมันเดินไปหาอยู่ว่าก้าวพ้นมันไม่พ้น
เดี๋ ยวพอแบตหมดนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นการไลฟ์สดเลยนะครับตอนนี้ครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ตั้งกล้องไว้ไลฟ์สดเลย
ก็ต้องถือมัน
<laughs> สำหรับวันนี้แบตกล้องนี้ก็หมดแล้วนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เราไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะนะครับ ตอนถ่ายก็ถ่ายเลยครับตอนจบก็จบเลยนะครับ <laughs>
อ้าวเหนียวมันอยู่นี่
เมื่อกี้ผมเกือบเหยียบแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นอนอยู่นี่
นอนอยู่ในนี่เราไม่เห็น
เฝ้าตามวิ่งตามตลอด
นี่ครับ
บางทีไม่เคยหนีเหยียบเหยียบเหยียบ
บอกไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีตัวอะไรมาไอ้นี่
เดี๋ยวจะเก็บกล้องแล้วจะเป็นการไลฟ์สดผ่านมือถือนะครับ